สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมครับ 2567 ครับมาดูฟุตบอล Premierleague นัดปิดท้ายฤดูกาลครับระหว่างอาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันครับเวลา 22 นาฬิกา ไปดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดครับเป็นฝั่งของอาร์เซนอลครับเอาชนะไป 4 ครั้งครับเอเวอร์ตันชนะไปเพียง 1 ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับเมื่อวันที่ 17 เดือนกันยายนครับปี 2566 ครับเป็นฝั่งของอาร์เซนอลครับบุกมาเอาชนะเอเวอร์ตันในบ้าน 1-0 ครับในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษ ไปดูผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับผลงานล่าสุดของอาร์เซนอลครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะไป 5 เสมอ 0 แพ้ 1 ครับยิงได้ 14 ประตูครับเสียเพียง 3 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนเอเวอร์ตันครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับยิงได้ 7 ประตูครับเสียไป 7 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลนะบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-0 ครับส่วนเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-0 ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง 2 ทีมครับผลงานในบ้านของอาร์เซนอลครับชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 12 ประตูครับเสียไป 4 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเอเวอร์ตันครับผลงานนอกบ้านไม่ดีครับยังไม่ชนะใครครับโดยชนะไป 0 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับยิงได้ 3 ประตูครับเสียไป 12 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดเกมเยือนของเอเวอร์ตันครับบุกไปเสมอกับโรตันทาวน์1-1 ครับ ไปดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลครับแข่งไป 37 นัดครับชนะ 27 เสมอ 5 แพ้ 5 มี 86 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับส่วนทีมเยือนครับเอเวอร์ตันครับแข่งไป 37 นัดครับชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 15 ครับมี 40 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 15 ของตาราง มากันที่อัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับอาร์เซนอลครับเจ้าบ้านครับมีอัตราการชนะ 75% อัตราการเสมอ 10% อัตราการแพ้ 15% ครับฝั่งทีมเยือนครับเอเวอร์ตันครับมีอัตราการชนะ 35% อัตราการเสมอ 30% และอัตราการแพ้ 35% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลแน่นอนครับ